อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม Risen Kingdom นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ภารกิจที่หกแล้วนะครับ ก็ชื่อว่า Long Night อะนะ ค่ำคืนอันแสนยาวนานนะครับ แล้วก็เหมือนตอนนี้เราได้มาติดกับอะไรบางอย่างนะครับ เราต้องซ่อมสะพานตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าจะซ่อมเสร็จนะครับ เราสามารถเร่งการซ่อมสะพานได้นะ โดยการใช้ไม้เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าในทางขณะเดียวกัน เราก็ต้องเอาพวกทรัพยากรพวกนี้มาใช้ในการป้องกันด้วยนะ โอเค ต้องจัดสรรดีๆเลยนะครับ รอบนี้ เนี่ย Long Night ใช่ไหมเออค่ำคืนที่แสนยาวนาน มาเรื่อยๆเลยอ่ะเนี่ย ตอนกลางคืนอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม้สองร้อยห้าสิบนะครับ จะสามารถเร่งการซ่อมสะพานได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะครับ เอาวิจัยนี่ก่อนเลยแล้วกัน อันนี้วิจัยนี่ โอเค ทหารรวมพลตรงนี้ โหแป๊บเดียวไม้ก็หมดแล้วอ่ะ เออ ไม้ตอนแรกน่าจะใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวพออันนี้อัปเกรดได้ก็เอาไม้ก่อนเลยแล้วกันนะ เรียกไม้มาก่อนเลย ตรงนี้มีก๊อปปิ้นอยู่สองตัวนะครับ รอวิจัยแป๊บ สิ่งปลูกสร้างก็ เอ้ย ตลาด แต่ก็ต้องการคนนะ เดี๋ยวตลาดสร้างช่วงหลังก็ได้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่มั้ง อ่ะ เคลียร์ก๊อปปิ้นก่อน Come on เออ เฮ้ย นี่ไงลงตัดไม้มาเพิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าก็ขาดคนนะนะ อ่ะ สร้างบ้านเพิ่มหลังนึงก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังอัปเกรดไม่ได้นะครับ ต้องอัปเกรดตัวปราสาทตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย ซอมบี้มาแล้ว แต่มันค่อยๆมาก็น่าจะไหวอยู่นะ เออ มาทีละตัวสองตัว น่าจะยังโอเคอยู่ Hold position อ๋อ กดปุ๊บมันก็จะโฮตรงนั้นเลยนะ ยิงนี่ครับ จังหวะนี้ ตัดไม้ตัดไม้ โอเค อันนี้ก็เอาไม้ก่อนเลยแล้วกัน ไม้น่าจะใช้เยอะ ตรงนี้สามารถสร้างเป็นป้อมได้ยัง เอ้ย ก็เกือบสร้างได้นะ โห ต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนว่ะ มันมาเรื่อยๆเลยอะ อ่ะ ขอธนูมาเพิ่มแล้วกัน ได้สองคน ยิงมัน ยิงมันโอ้ยตรงนี้ก็มีนะครับ กอบบินนะ มีออกอยู่ตรงนั้น ข้ามันเออเอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวทหารมาโฮไว้ดีกว่า ขี่โฮตรงนี้ ธนูมานี่ธนูมาช่วยเสริมนี่เลย ธนูก็เดี๋ยวโฮตรงนี้อ่ะ เอออยู่นิ่งๆไว้สร้างได้ไหม เออสร้างป้อมมาก่อนแล้วกันนะครับ เอาชิดๆต้นไม้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ตรงนี้หนึ่งป้อม ป้อมเดียวก่อนน่าจะพอ เดี๋ยวก็หนามค่อยสร้างมาฝั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวสร้างอุดรูไว้นะครับหนามนะ เอออยู่ข้างบนยิงไกลหน่อยยิงแรงด้วยสวย อ่ะสร้างอุดรูไว้ก่อน เอาไปเก็บดิ แล้วก็เดี๋ยวป้อมมาเพิ่ม มีอะไรอีกไหม ไหนเดินมาทีก็เดินมาดูหน่อยแล้วกันเฮ้ยนี่ไงไม้เพียบเลย อ๋อมันก็เป็นป่านี่หว่า แล้วซอมบี้มันออกมาได้ไงวะ เดินออกมาจากป่าเหรออยู่ๆก็เดินมา เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปลืมเลย โอเค สวย เดี๋ยวสร้างไฟให้สักนิดหนึ่ง เนี่ยมาอีกแล้ว โอเคสร้างไฟไว้อันหนึ่ง โหมาเยอะเว้ย ธนูต้องมาช่วยยิงหน่อยครับจังหวะนี้ นี่โหนี่เลยเออ นี่ฝั่งนี้ก็มีสะพานไปนี่หว่า อัปเกรดโอเคเวลสองไป แล้วก็เดี๋ยวเตรียมอัปเกรดบ้านเพิ่มนะครับ เฮ้ยไม้มีตั้งพันเจ็ดนะ ขอกดสักทีหนึ่ง อ๋อมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการใช้ทรัพยากรนะ ใช้เยอะขึ้น เดี๋ยวเตรียมสร้างอาหารแล้วก็ลองไป ฝั่งนี้ดูแล้วกันนะ อัปเกรดบ้าน ขาดข้าวเอ้ยใช้ข้าวลบห้านะ อันนี้ก็ขอเป็นหาอาหารไป โอเคกดอัพไปเลยครับ อะไรมาอีกอะ เหมือนเขาบอกว่าไอ้พวกแคมป์ไฟนะครับจะช่วยในการ เอ่อฮิวเลือดของพวกนักรบได้นะครับด้านนอก battle นะนะ ก็เดี๋ยวสร้างกองไฟให้หน่อยหนึ่งแล้วกัน อันนี้อัพไปก่อน นี่อันนี้ ฮิวเลือดได้โอเค เดี๋ยวผมสร้างไอ้หอคอยเพิ่มดีกว่า อ่ะสร้างเรียงกันมาเลย จะได้ช่วยกันยิงนะ ยิงแรงๆ อ่าทหารมาเพิ่มดิ ธนูครับมาเลยจังหวะนี้ธนูใช้เยอะ ขึ้นไปเลย ยืนสามคนน่าจะพอก่อนนะ หรือไม่ก็เคลียร์ตรงนี้ก่อนก็ได้ เออเดี๋ยวลากมาให้ธนูช่วยยิงแล้วกันนะ มาธนูมา ไอ้ตัวนี้ก่อนเลยครับ โอเคลากมาลากมาสวย โอ้แต่ซอมบี้มาพอดีว่ะ แทงหน่อยแทงหน่อยเออ สวยครับ เออธนูช่วยยิงสวยเก็บทองมา ด้านล่างก็น่าจะเคลียร์แล้วนะ ยึดเขตเลย นี่ยืนโฮตรงนี้ก่อน เฮ้ยรู้สึกว่ามันเริ่มมาเยอะแล้วแฮะ <laughs> เริ่มเยอะแล้ว ปืนใหญ่ก็ยังสร้างไม่ได้นะ ยังสร้างปืนใหญ่ไม่ได้ เอ้ามีพาลาดินมาเว้ย ดีดิมาช่วยฮิวหน่อย มีซ่อมนิดนึง โอ้ยเก็บหินครับเยอะเลย เฮ้ยด้านนอกไปไงอ่ะ อ๋อเดินมาตรงนี้ปะเดี๋ยวสร้าง เอ่อ อัปเกรดดีไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะเน้นแต่พวกธนูนะ เอาธนูมาก่อนแล้วกัน อ่ะเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้ ธนูมานี่เลย อ่ะป้อมป้อม เฮ้ยเดี๋ยวดิโหใจเย็นอะไรมา อ๋อด้านนี้เปิดแมปเฉยเลยนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้หน่วยสอดแนมของเรานะครับได้ตรวจพบ แคมป์ของศัตรูอยู่ทางตะวันตก เป็นพวกกอบบินทั้งหลายนะ เราต้องไปทำลายมันแล้วก็ตั้งแคมป์ของเราได้โอเค เออว่าของมันเยอะเลยว่ะ แต่ก่อนอื่นเฮ้ยเฮ้ยนะธนูใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะโอเคนี้เก็บแล้ว นี่โฮไว้โฮไว้เออ ผมสร้างอันนี้ให้ก่อน จะได้ช่วยกันยิงได้ง่ายๆนะครับ สักสามอันนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาคนขึ้นไป ไฟสักนิดหนึ่งอ่า ตรงนี้ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อันนี้ขอเลือกเป็นธนูแล้วกัน เน้น damage นะเพราะว่ามันมาเรื่อยๆนะ การป้องกันก็คงไม่ได้ป้องกันสักเท่าไหร่ อ่ะแก๊งนี้มาโฮไว้แก๊งนี้ โชะเข้าให้ อันนี้เดี๋ยวสร้างเอ้ยบ้านไม่พอเว้ย เอาบ้านมา เออฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้สร้างหนามเลยนะ เนี่ยแต่ถ้ามันช่วยอย่างงี้ก็น่าจะโอเคนะ น่าจะกันได้แหละ ขุดหิน โอ้ยอาหารลบสิบสามแล้วเว้ยขอสร้างอาหารหน่อย พื้นที่ขอคุ้มๆนะครับตรงนี้ หนึ่งแปลง เฮ้ยเมื่อกี้หกนะ เอาหกมาสิเมื่อกี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอากำแพง กำแพงหนาม รอแป๊บเฮ้ยมันเริ่มเป็นตัว หนาแล้วนะครับ งั้นผมว่ารีบสร้างหอคอยเพิ่มดีกว่า อีกสามป้อมไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเร็ว โอเค นี่ซ่อมไปเลย เอาหนามมาเพื่อน แต่บางทีมันอาจจะสร้างไม่ทันนะเพราะว่า ไอ้ซอมบี้มันเดินมาเยอะไง เนี่ยมันมันจะสร้างไม่ได้นะ โอเคสักอันหนึ่ง ไม่เท่านี้ก็พอ ปืนใหญ่ขาดไม้สี่ร้อยหินห้าร้อย ขอไฟเพิ่มหน่อยจ้า ตรงนี้ ตรงนี้สักอัน เฮ้ยจะพังแล้วเว้ย หอคอยจะพัง ปืนใหญ่มาดิได้ยัง โอเคปืนใหญ่มาจ้า โหมาถึงแม่งเป่าปืนใหญ่เลย เออ สร้างอีกสักอันหนึ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนเป็น หนามดีกว่า โอเค อะไรซ่อมได้ซ่อมไป ที่เหลือก็เดินมา เท่านี้น่าจะกันอยู่แล้วนะ น่าจะพอนะครับ ประชากรตอนนี้ก็เต็มแล้วเอาบ้านเพิ่ม ตรงนี้สร้างไม่ได้เหรอ เออหลังนึงอย่างเนี้ย นี่หลังนึงโอเค เดี๋ยวไปด้านนี้นะครับเดี๋ยวเตรียมไปเคลียร์แล้ว อัปเกรดเวลสามได้ยังเฮ้ยข้าวไงเออ เอาข้าวเพิ่ม ตัดไม้ อ่าซ่อมซ่อม เนี่ยตัวมันเริ่มหนาแล้วอะเริ่มใส่หมวกกันแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมเอาการวิจัยแล้วกัน วิจัยไวขึ้น ไหวไหมพี่น้อง ซ่อมป้อมซ่อมป้อม อันนี้เอาเป็นผลธนูไปแล้วกัน ขอธนูเพิ่ม สะพานก็ซ่อมไปได้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โหถ้าใช้ไม้ไปก็เกือบพันนะนะ ใช้เยอะมาก เหมือนว่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะยิ่งแพงไง โอเครวมพลดิ น่าจะไหวนะ Come on สวยครับโอ้ยนี่ไงทรัพยากรเพียบ ยึดเลยยึดเลย มีออกตัวใหญ่ Come on Come on เออทุบเขาให้ ทุบแล้วถอยทุบแล้วถอย ให้ธนูยิงฟรีเออสวยครับเฮ้ย อ๋อนึกว่าหลุดมาเห็นมันสีแดง ใครซ่อมได้ซ่อมมาหน่อยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเหลือแก๊งหนึ่งนะด้านบน อ่ะตรงนี้ Come on อันนี้เหมือนตัวเวทเลยอะเออน่าจะใช่นะโอ้ยแน่นอนจังหวะนี้ ตึ้มโอ้ยเอาธนูยิงดีกว่าเว้ย ธนูน่าจะยิงฟรี สวยครับ อุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย ยอมไปยอมไป ไหวอยู่ไหวอยู่โอเค เสียไปสอง ไอ้พวกนี้รีบมากันตรงนี้เลย กลับมากันที่เดิม มีอะไรให้เก็บอีกไหมดูดิ ไม่มีนะครับหมดแล้วเท่านี้ ไปประจำที่ไว้ อันนี้เดี๋ยวสร้างไม้ก่อนเลย ไม้ใช้เยอะ บ้านหมด อัปเกรดไปจ้า หนึ่งหลังสองหลังไป ไอ้ซ่อมได้ซ่อมหน่อย โหหลังๆถ้ามันถ้าตรงนี้มันพังเยอะมันก็สร้างไม่ได้ใช่ไหม ถ้ายังสร้างได้เว้ย โอเคสร้างได้รีบสร้างก่อน โอเคสวยครับ อยากได้ปืนใหญ่เพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะ ลบอันนี้ดีกว่า เป็นปืนใหญ่ได้ไหมไม่ได้แฮะ ลบไฟไปก่อน เออปืนใหญ่มา แหมพวกนี้ก็จะบู๊อย่างเดียวเลยใจเย็นดิ <laughs> โหไว้ก่อนโหไว้ฮะโหไว้ตรงนี้ อันนี้เป็น ไฟไว้ โอเค ด้านบนตัดไม้มีอีกไหม อีกสองโรงเลยนะครับ อันนี้ผมเอา ไม่ทหารก็เกี่ยวกับการซ่อมไหม เพราะว่าเราน่าจะต้องซ่อมบ่อยนะครับ เอาซ่อมแล้วกันนะ ตัดไม้ไป ขุดหิน อีกอันนึงคนไม่พอ อัปเกรดไป แล้วก็เดี๋ยวสร้างไอ้นาข้าวด้วยนะ พื้นที่คุ้มๆครับ สิบสองได้ไหม โอเค อ่า ซ่อมจ้า อะไรซ่อมได้ซ่อมหน่อย เฮ้ย มันยิง มันยิงนี่ มันยิงเขียวๆมา อ่า ขุดหิน คนได้แค่คนเดียวเองนะครับ นั่นบ้านต้องมาสร้างแถบนี้แล้ว อาหารน่าจะพอนะ ให้ลงตัดไม้อีกลงหนึ่ง โอเค สร้างเสร็จอัปเกรดเลย อาหารก็มีตั้งห้าร้อยกว่านะ น่าจะพอแหละ นี่เขาก็บอกว่าให้อัปเกรด ปราสาทได้แล้วนะครับ จะได้มีเทคโนโลยีใหม่นะ โอเค อัพเลยจ้า โชะเข้าให้ ขุดหิน ขาดทอง ค่ายทหารก็เดี๋ยวอัพหน่อยแล้วกัน น้ำพุ น้ำพุ น้ำพุก็ขาดทองว่ะ ไอตัวพ่นเขียวๆมาอีกแล้ว อาหารพอไหม เอาได้อีกหน่อยนึงตรงนี้ โอเค เฮ้ย เริ่มพังมาแล้วนะ จังหวะนี้ เฮ้ย นี่ไงของใหม่ของใหม่ Stone Tower ให้สร้างสองอันนะ อ่ะ สองอัน เฮ้ย หนามจะพังแล้วอ่ะ เฮ้ย หนามเริ่มพังเยอะแล้ว อ่ะ ซ่อมหน่อยจ้า อะไรซ่อมได้ซ่อมหน่อย แล้วก็อัปเกรดใช่ไหม อันนี้เป็นไฟนะครับ เพิ่มไฟ ให้เยอะขึ้น อันนี้ก็ยิงธนูนะครับ บาลิสต้า เครื่องยิงธนู อันนี้เหมือนว่าเป็นป้อมยิงธนูปกติ อันนี้เป็นปืนธนูอะ เอาไฟก่อน โอ้ยมันมาแล้วว่ะเฮ้ย มันเข้ามาใกล้แล้วว่ะ อันนี้ขอเป็น ลองบาลิสต้าแล้วกันดู เป็นไฟอันหนึ่งบาลิสต้าอันหนึ่ง ไฟมาเออสวย กระจายไฟมาหน่อยครับซ่อมนี้ อุ้ยยิงแรงอยู่นะ ปิ้วแต่โหลดช้าแน่เลย เออมันโหลดช้าว่ะ <laughs> โหลดช้าไปอ่ะ ทหารมาเพิ่มดิเอ้ยอัปเกรดก่อน อันนี้มีอะไรไหมเฮ้ยเป็นของใหม่เว้ยมะม่วง มีเหนือจากข้าวก็คือมะม่วงนะครับ อันนี้ก็ barricade อันนี้ก็เพิ่มระยะของไฟนะครับให้มันกว้างขึ้นนะ เพิ่มการป้องกันก่อนดีกว่า อ่ะเลื่อยไม้ไป อะไรซ่อมได้ซ่อมหน่อย นี่ขอสร้างเพิ่มนิดหนึ่ง โอเคยาวไปยาวไปเฮ้ยไม้ไปตั้งสามพันแล้วนะเฮ้ยนี่ตัวใหม่นี่ เออ สร้างเพิ่มหน่อยจ้า ให้เลือกอัปเกรดมาอันนี้เก็บพวกไม้พวกหินได้ไวขึ้นนะครับ เอาธนูดีกว่า เน้นป้องกันไป อ่ะซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย ของใหม่มันก็จะ slow มอนได้ด้วยนะครับ slow มอนได้นิดหนึ่งนะ อ้าวตรงนี้มีไม้ด้วยเว้ย โอเคไหวอยู่ สะพานเป็นไง อ่ะอัพไปเลย ไม้น่าจะพอเหลือ เอาโพสอันนี้คืออะไรอ่ะ เออ ให้สร้างเอาโพสอะไรก็ไม่รู้นะครับ อุ้ย ตัวปืนว่ะ ลองตัวปืนแล้วกันน่าจะยิงแรง เอาทองไม่พอ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยนปืนขึ้นมาด้านบนดีกว่านะ เอาธนูไว้ด้านล่าง สักสามคนตรงนี้ไง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืน โหตรงนี้แตกยับเลยว่ะเฮ้ย อุ้ย สร้างไม่ได้อะกดไม่ทัน มอนแม่งเดินมาพอดี เออปืนมาหน่อยดิปืน ขอมาแทนที่ตัวนี้ดิ ลงมาลงมาปืนขึ้นเลยปืน นี่ sniper ว่ะ แต่ดูแบบเสียง <laughs> ไม่ค่อยจะแรงเลยนะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ อันนี้มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสร้างความเสียหายสองเท่า โหแต่ใช้ทองเยอะเลยอ่ะ โอเคปืนครบสามคนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองวิจัยนี้ดู ขาดทองตั้งแปดร้อยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้จะพังแล้วเว้ยเฮ้ย ปล่อยให้พังไปก็ได้นะ เดี๋ยวสร้างเป็นอันใหม่อ่ะที่มันเป็นสโลว์ได้ด้วย อันนี้อันนี้ ทันไหมเนี่ย เออสร้างหน่อย สวย วิจัยนะครับอันนี้ ก็เกี่ยวกับหนามเลยแล้วกัน หนามไม่ได้คงทนขึ้นนะครับ น่าจะใช่นะ ถ้าแปลไม่ผิด ไม่พังแล้ว อันนี้ลบไป เดี๋ยวสร้างใหม่ เออ ปืนมันยิงไกลดีนะ อัปเกรดไปครับ double damage แต่เสียงแบบไม่ค่อยน่ากลัว เป๊ะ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  <laughs> ไอ้ซ่อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ outpost ตรงนี้มันคืออะไรวะ outpost outpost อะไรก็ไม่รู้นะ อาหารลบหนึ่งน่าจะพออยู่ ให้เรามีที่เหลือๆไหม ขอสร้างนิดนึง ไม่ได้เลยเว้ย อุ้ยอันนี้ก็เพิ่มอีก เอ่อ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เออ ก็ดีนะ ขาทองนิดนึง ได้ damage สองเท่า แล้วก็ stun ด้วย เออ พลปืนน่าจะ work เว้ย ยิงไกลด้วยนะครับ ธนูเน้นรัว พลปืนเน้นแรง อืม ballista ยิงเข้าให้ โอเคเรียบร้อย อ่ะ สร้างไป กดอีกสองทีก็ได้นะ quest เนี้ยนะ สร้างน้ำพุเพิ่มดีกว่าเว้ย น่าจะไหวอยู่ นี่ stun ไปดิ เออ สวย ตึ้มเข้าให้ ซ่อมหน่อยจ้า ไหนซ่อมได้ซ่อมหน่อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ย กดไปอีกทีนึง ขาดไหมประมาณพันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกดเลย จะได้ผ่าน quest อันนี้ด้วย ถ้าแทนบ้านทุบทิ้งได้ไหม เออ เพราะบ้านมันเลยมาแล้วนะครับ โอเค ทหารน่าจะไม่ได้สร้างเพิ่มแล้ว ขาดไม้นิดนึง อีกประมาณสองร้อย ขอไม้สองร้อยเร็วเพื่อน เอาขึ้นไปเป็น พันแปด เอ้ยกดเลย โอเค เรียบร้อยครับ ผ่านแล้ว ทั้ง quest หลัก quest รอง ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่า เออ อันเนี้ย ง่ายอยู่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไง อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าตอนหลังๆมันจะนานนะ เป็น อี พี ละตอนเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย
我们一起学猫叫，一起。